วันนี้เราก็มาเข้าครัวเหมือนเดิมพี่น้อง แกงปลาดุกย่าง ปลาดุกย่างใส่ฟัก แกงเสือไก่กับแกงเสือแล้วนะพี่น้อง วันนี้เราก็จะมาแกงเสือปลาดุกย่าง ฟักชิ้นใหญ่ ฟักยามนี้มันแกงยามนี้ยามนี้มันเป็นยามแกงฟักนะพี่น้อง แต่ว่ามากแกง ปลาดุกก็มากแบบย่างแล้วเนาะพี่น้องมันจังมันหอมไหม มันมีข้าว ไว้เราออดกินปลานะขันข้าวเนี่ยไม่กินเลยเด้ ไม่แตะเลยเด้ คันเป็นปลาสดก็ล้างจนหวา แกงฟัก เช้าผัดฟัก เย็นพักฝัด พักฝัดเพิ่น ฟักผัดเป็น เช้าฝัดพัก เช้าผัดฟัก เย็น ฟักผัดโอ้ยว่าไวมันก็ ล่วงได้แล้วนี่เนาะ แกงอร่อยอร่อย ยังทันได้ไปตัดตะไคร้ หอมกระเทียมก็หมด รถก็ไม่มา ปลามันสุกแล้วเราก็สิ แกะเนื้อปลาสือกับกับอันนี้เลยเนาะพี่น้อง เนี่ย แกะเนื้อปลาสือกับฟักเลย ฟักเสือหม้อได้ ใส่หม้อ หม้อก็ใบเก่าหูขาดหูบิ่นอีกแล้ว ไปดูก็สิแกะ โอ้ยเขาเอาไม้เสียบนั่นเป็น หักไม้ออกก่อน ใส่ลงไปเลย ไม่ต้องแกะเนื้อละเสือเบิดกลางเบิด ปลาดุกกัน ปลาดุกน้อย หัวหอมกระเบิด ว้ายมีแต่แนวหมดหมดเลย มีแต่แนวหมดหมด แต่เงินในกระเป๋าไม่หมดเด้อพี่น้อง เงินในกระเป๋านั่นเยอะดิ บ่อึดบ่อยาก มีอึดมีเยอะ มีอึดมีอยากเด้อพี่น้อง เนี่ยสูตรลับ ใครบอกว่าตำพริกไม่แหลกง่ายนี่สูตรลับ ใส่ชูรสเข้าไป ไม่มีหอดหัวหอมกระเทียมนั่นนี่โอ้ย นี่นี่ว่าใส่กระเทียมหน่อย กระเทียม คลุกเทลงไป แซ่บอยู่ตรงนี้ เสน่ห์ของการทำกับข้าว จะมีน้ำล้างครก เพราะว่า เพราะว่าขี้คันล้างอีกว่าติ ล้างลงไปเลยติ นี่ก็จะใส่ใส่ปลาร้า เติมเครื่องไปเลยได้จ้ะ เติมเครื่องลงไปก็มีเห็นอันนี้ เดี๋ยวได้แป๊บนึง กล้องค่อย อันนี้คือ น้ำปลาร้าดิ ปลาร้าหอม หมักเองเป็นปี ชูรสเราใส่ กับ พริกไปแล้วเราก็ เราก็มีต้องเฝ้าเสือหน่อยน้องเนาะ เดี๋ยวค่อยปรุงใหม่ เพราะว่า เราเสือกับพริกตำพริกไปแล้วเนาะ นี่แหละกินง่ายๆเรื่องอาหารก็ดังได้เรื่อง ไม่สิ้นเปลืองอยู่แบบสบาย แล้วก็รอเพราะว่าเขานึ่งข้าวอยู่ตอนนี้นะรอไปค้าง ข้าวยังไม่สุก ช่วงการรอเราก็จะเอาผักออกมา เราก็จะมีสองอย่าง ผักเราก็จะมีสองอย่าง ผักเราก็จะมีสองอย่างผักชีลาว แล้วก็ผักอีตู่นี่ สองอย่าง ผักชีลาวก็งามงาม ก็จะเด็ด ไปล้าง ชีลาว กินแล้วมีวิตามินเยอะผักชีลาว คุยตำมะฮุงก็แซ่บแต่เด่น คุยตำมะฮุงก็แซ่บเด่น เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยใส่หม้อนะ ค่อยใส่หม้อแป๊บนึง ให้เข้าสุกก่อนพี่น้อง ใส่ข้าวด้วยนี่ ใส่ข้าวเหนียวร้อนๆ เฮานึ่งข้าวกะสินึ่งเผื่อพี่น้องเด้พี่น้อง นึ่งเผื่อว่ามีคนไปไทยมาเนาะแขกไปไทยมา บางเฮือนแขกมาน่ะแล่นมา มีข้าวบ่เขาว่าข้าวหลายบ่เขามาถามเฮา อันนี้นึ่งไว้ ถ้ามื้อแลงมันเฮากินนี่เบิดเฮาก็อุ่น อุ่นเอานะจ๊ะ อุ่นข้าวเย็นมันก็จะนิ่ม ข้าวร้อนๆข้าวร้อนๆ ฝาหม้อไปไหนเนาะ ขากล้องไหม ขากล้องไหม ผักสุกแล้วก็สิเอาผักใส่เด้อจ้ะ ผักชีลาวผักอีตู ใจคือแรงใจ มาใจ อยู่ห่างไกล ตา บ่เหมือนได้ยืนเคียงข้าง ชิมก่อน อืมแซ่บแล้ว แซ่บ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 แล้ว แซ่บอันนี้